ผู้ป่วยโรคไตคนไข้เป็นโรคไตมา 3 ปีแล้วครับ ปวดหลังครับ ไม่สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ครับ แขนขาก็บวมด้วยครับ ความดันก็สูงตลอดครับ ทานนานๆไม่ค่อยได้ ก็เลยให้ลาออกจากงานครับ ผมชื่อนายต๊ะสอครับ วันนี้ผมมาเป็นล่ามให้ผู้ป่วยโรคไตนะครับ ก่อนจะทานอูมิคนไข้มีอาการปวดหลังครับ ไม่สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ครับ แขนขาก็บวมด้วยครับ ความดันก็สูงตลอดครับ คนไข้นั่งนานๆไม่ได้ครับ แล้วก็เวลากลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับครับ คนไข้ทำงานเย็บผ้าครับ ทานนานๆไม่ค่อยได้ ก็เลยให้ลาออกจากงานครับ ตอนนี้คนไข้ทานอูมิมา 4 เดือนแล้วครับ ตอนนี้คนไข้ทานอูมิอยู่สองซองครับ ตอนเช้าซองหนึ่ง ตอนเย็นซองหนึ่ง แล้วก็เวลาก่อนนอนก็ HRT ซองหนึ่งครับ คนไข้ไม่มีอาการปวดหลังแล้วครับ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ได้ปกติครับ ตอนนี้คนไข้แขนขาก็ไม่บวมนะครับ แล้วก็ความดันเขาก็ปกติครับ ตอนนี้เขานั่งได้ปกติแล้วครับ ก็เลยคนไข้ทำงานได้ปกติแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนๆเขาบอกว่า พี่ไม่เหมือนกับเป็นคนป่วยแล้วนะ คนไข้น่ะสุขภาพดีมาก คนไข้ทำงานเย็บผ้าได้เยอะกว่าเพื่อนด้วยครับ คนไข้ก็ดีใจด้วยครับ ผู้ป่วยโรคไตทานอูมิมา ก็สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นครับ ก็เลยวันนี้จะมาขอบคุณอูมิด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ